ซุปมะเขือ
เฮ็ดหยังยาย
ซุปมะเขือ
ซุปบักเขือเขาเฮ็ดแบบซั้นติ
เออ
ซุปบักเขือคือซุปบักมี่บ่
บ่
อืม
ซุปมะเขือ
อืม ระวังมันกระเด็นใส่ตาเด้อ
ดีกว่ากระเด็นใส่ยาย
<chuckles>
กระเด็นใส่ตาไม่เป็นไรถ้ากระเด็นใส่ยายเดี๋ยวยุ่ง
อืม อืม เฮ็ดแซ่บๆเด้อ เผ็ดๆจักหน่อยแหน่ อืม เครื่องปรุงตินั่น
อืม
โอ้ เครื่องปรุงก็เข้าท่า นั่นเห็นบ่ มันจะกระเด็นใส่ตาว่ะ
ไม่เป็นไรอย่าให้กระเด็นใส่ยายอย่างวะ
อืม
ซุปมะเขือนี่แม่พริก
อืม
ตำพริก
<coughs> ระวังครกแตกเด้อ อืม อืม อืม
นี่
ไสล่ะบักเขือ
อ่ะ พี่
อืม มาเบิ่งหน่วยมันดู
เอ้มะเขือต้มจนเปื่อย
โอ้ มันเปื่อยโพดแล้ววะยาย
อ่าเดี๋ยวตักใส่หม้อก่อน
ตักใส่หม้อจั่งใดน้อ
ตักใส่โคก
มันอยู่ในหม้ออยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้
มะเขือ โอ้ยต้มเปื่อยโพดเนาะ
โอ้คือหน่วยใหญ่แท้ ซุปบักเขือมันคือซุปบักมี่บ่
กันแหละตาเอ้ย
หือ เอ้า ซุป ซุปบักเขือบ่แม่นเขาเฮ็ดจั่งซี้ติ ซุป คือเอาสากตำ อืม ซุปบักเขือเขาเฮ็ดจั่งซี้เองปานใด
สี่ละ
อืม
บ่เคยกินตี
บ่ ตาเคยกินแต่ซุปบักมี่
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ หยังมันแข็งแท้
จักจะกินอิหยังเนาะเปลี่ยนเด้งตัวเนาะ
อืม เอ้า คือตำหลายข้างซั้นก็ได้ติ
อ่าไอ้สี่ละ
ระวังแตกครกเด้อ
ตำสมัยใหม่
ตำแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อเนี่ย
เดี๋ยวก็เอาผัดน้ำมัน
เจ้ อย่าให้มันเละหลาย
เสร็จแล้ว
อืม
ถ้าตั้ง
ฮะ กระทะคือขาวดีแท้
อ่า นี่ถึงจะอร่อยโอ้เดี๋ยว
โอ้ไฟควันเว้ย ระวังหมดลมเด้อยาย
ลมมันไม่หมดหรอก
อืม
ลมมันแรง
ลมมันเย็น
เห็นเห็นคนไหมเนี่ย
เห็นสถานหาเอา
อือฮึ
อืม เข้าใจเห็นเนาะ
เข้าใจตัว
มากินซุปบักมี่จ้ะ เอ้ย ซุปบักเขีย ซุปบักเขียตายาย อร่อยมาก
เดี๋ยวไปเอาผงอันนั้นใส่สักหน่อยก่อนตาเด้อ
หืม
มันจะได้อร่อย
ผงวิเศษจ้ะ โอ้ย ใส่ผงชูรส ผงพิเศษ แซ่บ น้ำปลา โอ้ บักมี่ข่อยสิหักเด้เนี่ย เอาไม้ค้ำไว้ หน่วยมันใหญ่โพด
กว่าจะได้ครบทุกอย่างเลยเนาะ
กว่าจะได้กินนี่เนาะ
กว่าจะได้กินนี่โอ้ยนั่งดีๆเด้อเขาเห็นอ่ะใส่น้ำมันจักหน่อย
อืม น้ำมัน
ต้องใส่หลายดอก
อืม
เออหลายโพดวะ
เดี๋ยวมันดิมัน
อืม
โอ้ หรือหลังมวนฮะ ว้า
<laughs>
ย โอ้
เออซุปเปอร์เขีย
อืม
บ่ต้องใส่เนี่ย
อืม ขึ้นเรือไปเจอเสีย
ยังไม่ได้ปรุงเลยตายเดี๋ยวปรุงก่อนเด้อ
อืม ใช้ปุ๋ยจ้ะ
อ่า ใส่แป้งมัน <laughs> เออเออเขาว่าใส่หลายมันแซ่บหลายมันแม่นบ่น้อบาดเนี่ย
แม่นแล้วเนาะ
ว่าญาติหัวล้านนะ
อืม
เออ
หัวล้านตัวจะได้มีตังค์
หัวล้านเขาว่าเป็นเศรษฐีได้เนาะ
อืม
มันใครแน่ตัวผมมันร่วง <laughs> ฮะปลาร้า
อืม อืม น้ำปลาร้าน้อยนึงจ้ะ
เออปลาร้า
อืม
เออนิด
พอแล้วยาย อย่าไปใส่หลายปลาร้าข้อยสิหมด
น้ำตาล
คือหลายอย่างแท้
เอามันจะอร่อยเนาะใส่น้ำตาล
อืม น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว
ตาลนิดหนึ่งนี่
อืม แล้วอิหยังอีกทีนี้ ปิดแฮงแท้
ใส่อันนี้สักหน่อยเถอะไป
อืม
เขาว่ามันอร่อยนะ
อืม รถยนต์เด้อ
รถยนต์ พอ
อืม
เขาว่าใส่มันแซ่บนะเรื่องของเรื่องมันน่ะ
อืม
เออ ไฟ เอ้ยเตาโบราณเด้อ
ยายต้องไปค้นทางพู้นแหมเนาะ
เตาโบราณเลย
มันถึง มันถึงบ่ควรต้อง ยายต้องไปค้นทางพู้น
จ้ะยายเป่าก่อนเด้อ
มันควรทางนี้
เออ เตาโบราณยาย
โอ้ หาบ่มีดอก
เออลุกแล้วลุกแล้ว ขาเว้ย
ยายบ่ไปค้นทางพู้นบ่
ใส่นี่แหละ
มันควร อื้อ หั้นล่ะ มันสิบ่ได้ควร
เออเป็นตาแซ่บบ่ตา
อืม ตาแซ่บอยู่
ซุปเปอร์เขีย
แซ่บตั่วเนาะ ใส่ทุกอย่างน่ะบ่แซ่บได้จั่งใด
ปลา ขาดอีกเอ้ย เติมรสด้วย
อืม
น้ำปลาสักหน่อย
เติมน้ำเค็ม
ใส่จักหน่อยก่อน
อืม
ใส่จะสุก เดี๋ยวก็ปรุง
ใส่เครื่องปรุงที
เดี๋ยว ทำเดือดสักหน่อย เดี๋ยวแตะเบิ่งก่อน มีรสชาติจั่งใดแน่
โอ้ ระวังปากกว้างเลยยาย เตี๋ย นึกว่าจะเอายัดปากโลดบ่
อืมแซ่บเว้ย
อืม
เออแซ่บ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 เอานี่เอาเครื่องปรุงมา นี่เครื่องปรุง
อืม
ไงโอ้
อืม เครื่องปรุง
อันนี้อันนี้ต้นหอม
เด้อ
อันนี้ใบนางรักใบนางรัก
ใบเมืองรัก อืม บ่แม่นนางชังตั่ว
ใบนางรัก
นึกว่าแต่นางชัง
โอ้ มีหอดใบหญ้าด้วย <laughs> เก็บมาจะใส่ใบหญ้าซะแล้ว
<chuckles> นึกว่าจะใบหอม
นี่
อืม
นางรักใส่เข้าไป
อืม อืม นึกว่าจะใบหอมติเพิ่นน่ะ
เอาหอมเอามือเด็ดเอาก็ได้เนาะ
อืม
เริ่มเอาเออต้นนี่หอมใบหอม
โอ้ ตาแซ่บ อืม ตาแซ่บแท้ยาย
ใช้มือมือเราต้องมีประโยชน์
ตายายตื่นเช้ามาก็บ่เฮ็ดหยังดอก นี่แหละ ในกับข้าวตายาย
โอ้ยเป็นตาแซ่บเลยตา
อืม
มาซ่อมไกลๆทั่วตา
อย่าให้มัน อย่าให้มันอันนี้หลายเด้อ
นี่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยเห็นไหม
โอ้ บ่ อืม แซ่บ
เออ
อืม โอ้โฮ ๆ ๆ ๆ
ใส่ครบเครื่องเลยเด้อบาทเนี่ย
อืม
หอมก็ใส่แล้ว
อืม
นางรักก็ใส่แล้ว
อืม
เดี๋ยวบัดที่นี่จะซิมอีกรอบนึง
น่ะ ชิมเบิ่ง สิได้ปรุง
เออ
เดี๋ยวสิได้แบ่งไว้ใส่บาตรนำ
ชิมก่อนบ้าแซ่บกว่าเก่าเว้ยใส่
พอยัง
สักหน่อย
ยังบ่เค็มติ
พอเฮ้ยนั่งนี่เขาเห็นบ่วะตาเห็นไหมเนี่ย
เห็น เห็นก็ช่างมันตั่ว
<laughs> โอ้ยนั่งนี่ก็ได้เนาะ
แบ่งเขาเบิ่งแหน่ตั่ว
มันไม่น่าเบิ่งตี
มันหยาบแล้วติ
มันน่าเบิ่งกับใครแน่ตัวเดี๋ยวยายไปเอาจานก่อนเด้อตา
อืม
จานมาใส่ก่อนกว่าจะได้กินโอ้ยต้องห่วง
โอ้ พู้น กว่าสิได้กิน หิวก็หิวแล้ว
จาน
บักมี่ก็ดกดกซะ บักมี่ขนุนดูพู้นน่ะ หน่วยโอนโต้นเอ้นเต้นอยู่
ตักใส่จานแล้วก็ปิด
อืม พู้น
จานใส่จานตา
เอาใส่
เอ้ยสองนี่
อืม
เออ
อืม
โอ้
โอ้ ไอถ่วน ๆ เลย อืม อืม โอ้ ไอถ่วน ๆ เลย
แซ่บแล้วเนี่ยตา
อืม แซ่บ ๆ มันเถอะ แซ่บเลยดี ได้กินข้าวจักกะละมัง
กินแต่อย่างอื่นหลายนอตามันเบิ
อืม โอ่
ง้ซุปเปอร์เขียจ้า
ดูสีสันก่อนอืมอืม
นี่คือสีสันก่อนแซ่บปะเนาะ
อืม จะชิมบ่อยเหอะ
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บ